สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายเบิดสู่คู่สู่คนจ้าพี่น้องมื้อนี้สิมาแกงขนุน ใส่กับ กระดูกหมู แกงขนุนหรือว่า บักมี้
ข้าวเย็นมีอยู่ข้าวหลายอยู่
บ้านเฮาเอิ้นว่าบักมี้เนาะจ้านี่
กับข้าวเก่ายังเหลืออยู่ผัดผักอ่ะ
ก็ใส่ คั่วกระดูกหมูใส่แล้ว ใส่หอมแดงใส่ตะไคร้
แค่นั้นก็พอละวะ
นี่จ้ะหม้อฮ้อนแล้ว
ยังหลายเลย
ในถ้วยนี่ก็สิมี อ่า รสดี แป้งนัวน้ำปลาร้าน้ำปลาแดกเนาะจ้ะ ใส่ลงไปเลย แกงแบบบ้านๆจ้ะ
กินน้ำแรงเด้เพิ่นมาเพิ่นก็ ต้มก็ต้มกันก็สิบ่มา
แกงแบบบ้านๆเลยจ้า เสียงข้างบ้านเด้อจ้าพี่น้องจ้ากราบขอโทษขออภัยหลายๆจ้า แกงใส่ผักขา ตะไคร้ หอมแดง ใส่ลงไป ใส่น้ำยะนางนิดหนึ่ง นี่ สิมีสีน้ำยะนางนิดหนึ่งเนาะ มีนิดเดียว ก็ใส่นิดเดียว จ้าพี่น้องจ้า นี่ กว่าสิแล้วคำพอดี ก็สิใส่ ผักขาลงไป มีใบ อันผักนางเลิศนิดหนึ่ง หรือว่าใบชะพูเนาะจ้ะ นี่ แซ่บ โอ้ยควร ปรุงเครื่องเรียบร้อย ก็สิมี หอมแดงตะไคร้ตำบักพริกใส่แล้วก็ใส่กระเบือนิดนึงแล้วก็ใส่ใบยะนางเนาะ บ่ฮู้ว่าพี่น้องแกงคือกันหรือบ่จ้ะ อันนี้ สูตรของเราเองก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ แกงแบบบ้านๆ อืม จ้ะ